นัตถิกทิฏฐิปิดบังการเห็นอริยสัจสี่ จึงสงสัยต่อหลักของอริยสัจหรือปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเมื่ออะไรมีอยู่หนอเพราะเข้าไปยึดถือซึ่งอะไร เพราะปักใจเข้าไปสู่อะไร ทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้วกระทำชั่วแล้ว ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดาไม่มีบิดา ไม่มีสัตว์ทั้งหลายอันเป็นโอปปาติกะ ไม่มีสมณะและพราหมณ์ผู้ไปแล้วถูกต้องผู้ปฏิบัติแล้วถูกต้อง ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศอยู่ในโลก คนเรานี้เป็นแต่การประชุมของมหาภูตะทั้งสี่ เมื่อใดทำกาละเมื่อนั้นดินย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งดิน น้ำย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งน้ำ ไฟย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งไฟ ลมย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งลม อินทรีย์ทั้งหลายย่อมหายไปในอากาศ บุรุษทั้งหลายมีเตียงวางศพเป็นที่ครบห้าจะพาเขาผู้ตายไปแล้ว ร่องรอยทั้งหลายปรากฏอยู่เพียงแค่ป่าช้า เป็นเพียงกระดูกทั้งหลาย มีสีเพียงดังสีแห่งนกพิราบ การบูชาเซ่นสรวงมีขี้เถ้าเป็นที่สุด สิ่งที่เรียกว่าทานนั้นเป็นบทบัญญัติของคนเขลา คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่นั้นเป็นคำเปล่าเป็นคำเท็จเป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิตครั้นกายแตกทำลายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไปมิได้มีอยู่ภายหลังแต่การตายดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลวิงวอนว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมทั้งหลายของพวกข้าพระองค์มีพระผู้มีพระภาคเป็นมูล มีพระผู้มีพระภาคเป็นผู้นำ มีพระผู้มีพระภาคเป็นที่พึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเป็นการชอบแล้วหนอ ขอให้อัฏฐะแห่งภาษิตนั้นจงแจ่มแจ้งกับพระผู้มีพระภาคเองเถิด ภิกขุทั้งหลายได้ฟังจากพระผู้มีพระภาคแล้วจักทรงจำไว้ดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเตือนให้ภิกขุทั้งหลายเหล่านั้นตั้งใจฟังด้วยดีแล้วได้ตรัสข้อความดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเมื่อรูปนั่นแลมีอยู่ เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูป เพราะปักใจเข้าไปสู่รูป ทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้วกระทำชั่วแล้ว ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดาไม่มีบิดา ไม่มีสัตว์ทั้งหลายอันเป็นโอปปาติกะ ไม่มีสมณะและพราหมณ์ผู้ไปแล้วถูกต้องผู้ปฏิบัติแล้วถูกต้อง ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศอยู่ในโลก คนเรานี้เป็นแต่การประชุมของมหาภูตะทั้งสี่ เมื่อใดทำกาละเมื่อนั้นดินย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งดิน น้ำย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งน้ำ ไฟย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งไฟ ลมย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งลม อินทรีย์ทั้งหลายย่อมหายไปในอากาศ บุรุษทั้งหลายมีเตียงวางศพเป็นที่ครบห้าจะพาเขาผู้ตายไปแล้ว ร่องรอยทั้งหลายปรากฏอยู่เพียงแค่ป่าช้า เป็นเพียงกระดูกทั้งหลาย มีสีเพียงดังสีแห่งนกพิราบ การบูชาเซ่นสรวงมีขี้เถ้าเป็นที่สุด สิ่งที่เรียกว่าทานนั้นเป็นบทบัญญัติของคนเขลา คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่นั้นเป็นคำเปล่าเป็นคำเท็จเป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิตครั้นกายแตกทำลายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไปมิได้มีอยู่ภายหลังแต่การตายดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า แม้สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา แต่ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งสิ่งนั้นแล้ว ทิฏฐิอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้ไหมว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้วกระทำชั่วแล้ว ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดาไม่มีบิดา ไม่มีสัตว์ทั้งหลายอันเป็นโอปปาติกะ ไม่มีสมณะและพราหมณ์ผู้ไปแล้วถูกต้องผู้ปฏิบัติแล้วถูกต้อง ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศอยู่ในโลก คนเรานี้เป็นแต่การประชุมของมหาภูตะทั้งสี่ เมื่อใดทำกาละเมื่อนั้นดินย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งดิน น้ำย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งน้ำ ไฟย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งไฟ ลมย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งลม อินทรีย์ทั้งหลายย่อมหายไปในอากาศ บุรุษทั้งหลายมีเตียงวางศพเป็นที่ครบห้าจะพาเขาผู้ตายไปแล้ว ร่องรอยทั้งหลายปรากฏอยู่เพียงแค่ป่าช้า เป็นเพียงกระดูกทั้งหลาย มีสีเพียงดังสีแห่งนกพิราบ การบูชาเซ่นสรวงมีขี้เถ้าเป็นที่สุด สิ่งที่เรียกว่าทานนั้นเป็นบทบัญญัติของคนเขลา คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่นั้นเป็นคำเปล่าเป็นคำเท็จ เป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิตครั้นกายแตกทำลายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไปมิได้มีอยู่ภายหลังแต่การตายดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เมื่อเวทนานั่นแลมีอยู่ เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งเวทนา เพราะปัจจัยเข้าไปสู่เวทนา ทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้วกระทำชั่วแล้ว ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดาไม่มีบิดา ไม่มีสัตว์ทั้งหลายอันเป็นโอปปาติกะ ไม่มีสมณะและพราหมณ์ผู้ไปแล้วถูกต้องผู้ปฏิบัติแล้วถูกต้อง ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศอยู่ในโลก คนเรานี้เป็นแต่การประชุมของมหาภูตะทั้งสี่ เมื่อใดทำกาละเมื่อนั้นดินย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งดิน น้ำย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งน้ำ ไฟย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งไฟ ลมย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งลม อินทรีย์ทั้งหลายย่อมหายไปในอากาศ บุรุษทั้งหลายมีเตียงวางศพเป็นที่ครบห้าจะพาเขาผู้ตายไปแล้ว ร่องรอยทั้งหลายปรากฏอยู่เพียงแค่ป่าช้า เป็นเพียงกระดูกทั้งหลาย มีสีเพียงดังสีแห่งนกพิราบ การบูชาเซ่นสรวงมีขี้เถ้าเป็นที่สุด สิ่งที่เรียกว่าทานนั้นเป็นบทบัญญัติของคนเขลา คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่นั้นเป็นคำเปล่าเป็นคำเท็จ เป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิตครั้นกายแตกทำลายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไปมิได้มีอยู่ภายหลังแต่การตายดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า แม้สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา แต่ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งสิ่งนั้นแล้ว ทิฏฐิอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้ไหมว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้วกระทำชั่วแล้ว ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดาไม่มีบิดา ไม่มีสัตว์ทั้งหลายอันเป็นโอปปาติกะ ไม่มีสมณะและพราหมณ์ผู้ไปแล้วถูกต้องผู้ปฏิบัติแล้วถูกต้อง ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศอยู่ในโลก คนเรานี้เป็นแต่การประชุมของมหาภูตะทั้งสี่ เมื่อใดทำกาละเมื่อนั้นดินย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งดิน น้ำย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งน้ำ ไฟย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งไฟ ลมย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งลม อินทรีย์ทั้งหลายย่อมหายไปในอากาศ บุรุษทั้งหลายมีเตียงวางศพเป็นที่ครบห้าจะพาเขาผู้ตายไปแล้ว ร่องรอยทั้งหลายปรากฏอยู่เพียงแค่ป่าช้า เป็นเพียงกระดูกทั้งหลาย มีสีเพียงดังสีแห่งนกพิราบ การบูชาเซ่นสรวงมีขี้เถ้าเป็นที่สุด สิ่งที่เรียกว่าทานนั้นเป็นบทบัญญัติของคนเขลา คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่นั้นเป็นคำเปล่าเป็นคำเท็จเป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิตครั้นกายแตกทำลายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไปมิได้มีอยู่ภายหลังแต่การตายดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เมื่อสัญญานั่นแลมีอยู่ เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งสัญญา เพราะปักใจเข้าไปสู่สัญญา ทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้วกระทำชั่วแล้ว ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดาไม่มีบิดา ไม่มีสัตว์ทั้งหลายอันเป็นโอปปาติกะ ไม่มีสมณะและพราหมณ์ผู้ไปแล้วถูกต้องผู้ปฏิบัติแล้วถูกต้อง ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศอยู่ในโลก คนเรานี้เป็นแต่การประชุมของมหาภูตะทั้งสี่ เมื่อใดทำกาละเมื่อนั้นดินย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งดิน น้ำย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งน้ำ ไฟย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งไฟ ลมย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งลม อินทรีย์ทั้งหลายย่อมหายไปในอากาศ บุรุษทั้งหลายมีเตียงวางศพเป็นที่ครบห้าจะพาเขาผู้ตายไปแล้ว ร่องรอยทั้งหลายปรากฏอยู่เพียงแค่ป่าช้า เป็นเพียงกระดูกทั้งหลาย มีสีเพียงดังสีแห่งนกพิราบ การบูชาเซ่นสรวงมีขี้เถ้าเป็นที่สุด สิ่งที่เรียกว่าทานนั้นเป็นบทบัญญัติของคนเขลา คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่นั้นเป็นคำเปล่าเป็นคำเท็จ เป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิตครั้นกายแตกทำลายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไปมิได้มีอยู่ภายหลังแต่การตายดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร สัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า แม้สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา แต่ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งสิ่งนั้นแล้ว ทิฏฐิอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้ไหมว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้วกระทำชั่วแล้ว ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดาไม่มีบิดา ไม่มีสัตว์ทั้งหลายอันเป็นโอปปาติกะ ไม่มีสมณะและพราหมณ์ผู้ไปแล้วถูกต้องผู้ปฏิบัติแล้วถูกต้อง ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศอยู่ในโลก คนเรานี้เป็นแต่การประชุมของมหาภูตะทั้งสี่ เมื่อใดทำกาละเมื่อนั้นดินย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งดิน น้ำย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งน้ำ ไฟย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งไฟ ลมย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งลม อินทรีย์ทั้งหลายย่อมหายไปในอากาศ บุรุษทั้งหลายมีเตียงวางศพเป็นที่ครบห้าจะพาเขาผู้ตายไปแล้ว ร่องรอยทั้งหลายปรากฏอยู่เพียงแค่ป่าช้า เป็นเพียงกระดูกทั้งหลาย มีสีเพียงดังสีแห่งนกพิราบ การบูชาเซ่นสรวงมีขี้เถ้าเป็นที่สุด สิ่งที่เรียกว่าทานนั้นเป็นบทบัญญัติของคนเขลา คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่นั้นเป็นคำเปล่าเป็นคำเท็จ เป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิตครั้นกายแตกทำลายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไปมิได้มีอยู่ภายหลังแต่การตายดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เมื่อสังขารนั่นแลมีอยู่ เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งสังขาร เพราะปัจจัยเข้าไปสู่สังขาร ทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้วกระทำชั่วแล้ว ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดาไม่มีบิดา ไม่มีสัตว์ทั้งหลายอันเป็นโอปปาติกะ ไม่มีสมณะและพราหมณ์ผู้ไปแล้วถูกต้องผู้ปฏิบัติแล้วถูกต้อง ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศอยู่ในโลก คนเรานี้เป็นแต่การประชุมของมหาภูตะทั้งสี่ เมื่อใดทำกาละเมื่อนั้นดินย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งดิน น้ำย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งน้ำ ไฟย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งไฟ ลมย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งลม อินทรีย์ทั้งหลายย่อมหายไปในอากาศ บุรุษทั้งหลายมีเตียงวางศพเป็นที่ครบห้าจะพาเขาผู้ตายไปแล้ว ร่องรอยทั้งหลายปรากฏอยู่เพียงแค่ป่าช้า เป็นเพียงกระดูกทั้งหลาย มีสีเพียงดังสีแห่งนกพิราบ การบูชาเซ่นสรวงมีขี้เถ้าเป็นที่สุด สิ่งที่เรียกว่าทานนั้นเป็นบทบัญญัติของคนเขลา คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่นั้นเป็นคำเปล่าเป็นคำเท็จเป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิตครั้นกายแตกทำลายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไปมิได้มีอยู่ภายหลังแต่การตายดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร สังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า แม้สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา แต่ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งสิ่งนั้นแล้ว ทิฏฐิอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้ไหมว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้วกระทำชั่วแล้ว ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดาไม่มีบิดา ไม่มีสัตว์ทั้งหลายอันเป็นโอปปาติกะ ไม่มีสมณะและพราหมณ์ผู้ไปแล้วถูกต้องผู้ปฏิบัติแล้วถูกต้อง ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศอยู่ในโลก คนเรานี้เป็นแต่การประชุมของมหาภูตะทั้งสี่ เมื่อใดทำกาละเมื่อนั้นดินย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งดิน น้ำย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งน้ำ ไฟย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งไฟ ลมย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งลม อินทรีย์ทั้งหลายย่อมหายไปในอากาศ บุรุษทั้งหลายมีเตียงวางศพเป็นที่ครบห้าจะพาเขาผู้ตายไปแล้ว ร่องรอยทั้งหลายปรากฏอยู่เพียงแค่ป่าช้า เป็นเพียงกระดูกทั้งหลาย มีสีเพียงดังสีแห่งนกพิราบ การบูชาเซ่นสรวงมีขี้เถ้าเป็นที่สุด สิ่งที่เรียกว่าทานนั้นเป็นบทบัญญัติของคนเขลา คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่นั้นเป็นคำเปล่าเป็นคำเท็จเป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิตครั้นกายแตกทำลายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไปมิได้มีอยู่ภายหลังแต่การตายดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเมื่อวิญญาณนั่นแลมีอยู่ เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งวิญญาณ เพราะปัจจัยเข้าไปสู่วิญญาณ ทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้วกระทำชั่วแล้ว ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดาไม่มีบิดา ไม่มีสัตว์ทั้งหลายอันเป็นโอปปาติกะ ไม่มีสมณะและพราหมณ์ผู้ไปแล้วถูกต้องผู้ปฏิบัติแล้วถูกต้อง ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศอยู่ในโลก คนเรานี้เป็นแต่การประชุมของมหาภูตะทั้งสี่ เมื่อใดทำกาละเมื่อนั้นดินย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งดิน น้ำย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งน้ำ ไฟย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งไฟ ลมย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งลม อินทรีย์ทั้งหลายย่อมหายไปในอากาศ บุรุษทั้งหลายมีเตียงวางศพเป็นที่ครบห้าจะพาเขาผู้ตายไปแล้ว ร่องรอยทั้งหลายปรากฏอยู่เพียงแค่ป่าช้า เป็นเพียงกระดูกทั้งหลาย มีสีเพียงดังสีแห่งนกพิราบ การบูชาเซ่นสรวงมีขี้เถ้าเป็นที่สุด สิ่งที่เรียกว่าทานนั้นเป็นบทบัญญัติของคนเขลา คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่นั้นเป็นคำเปล่าเป็นคำเท็จเป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิตครั้นกายแตกทำลายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไปมิได้มีอยู่ภายหลังแต่การตายดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า แม้สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา แต่ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งสิ่งนั้นแล้ว ทิฏฐิอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้ไหมว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้วกระทำชั่วแล้ว ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดาไม่มีบิดา ไม่มีสัตว์ทั้งหลายอันเป็นโอปปาติกะ ไม่มีสมณะและพราหมณ์ผู้ไปแล้วถูกต้องผู้ปฏิบัติแล้วถูกต้อง ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศอยู่ในโลก คนเรานี้เป็นแต่การประชุมของมหาภูตะทั้งสี่ เมื่อใดทำกาละเมื่อนั้นดินย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งดิน น้ำย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งน้ำ ไฟย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งไฟ ลมย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งลม อินทรีย์ทั้งหลายย่อมหายไปในอากาศ บุรุษทั้งหลายมีเตียงวางศพเป็นที่ครบห้าจะพาเขาผู้ตายไปแล้ว ร่องรอยทั้งหลายปรากฏอยู่เพียงแค่ป่าช้า เป็นเพียงกระดูกทั้งหลาย มีสีเพียงดังสีแห่งนกพิราบ การบูชาเซ่นสรวงมีขี้เถ้าเป็นที่สุด สิ่งที่เรียกว่าทานนั้นเป็นบทบัญญัติของคนเขลา คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่นั้นเป็นคำเปล่าเป็นคำเท็จ เป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิตครั้นกายแตกทำลายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไปมิได้มีอยู่ ภายหลังแต่การตายดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย แม้สิ่งใดที่บุคคลได้เห็นแล้วฟังแล้วรู้สึกแล้วรู้แจ้งแล้วบรรลุแล้วแสวงหาแล้วครุ่นคิดอยู่ด้วยใจแล้วเหล่านี้เป็นของเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า แม้สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา แต่ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งสิ่งนั้นแล้ว ทิฏฐิอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้ไหมว่า ไม่มีทานอันบุคคลบริจาคแล้ว ไม่มียัญญะอันบุคคลประกอบแล้ว ไม่มีโหตระอันบุคคลบูชาแล้ว ไม่มีผลวิบากแห่งกรรมอันบุคคลกระทำดีแล้วกระทำชั่วแล้ว ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดาไม่มีบิดา ไม่มีสัตว์ทั้งหลายอันเป็นโอปปาติกะ ไม่มีสมณะและพราหมณ์ผู้ไปแล้วถูกต้องผู้ปฏิบัติแล้วถูกต้อง ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศอยู่ในโลก คนเรานี้เป็นแต่การประชุมของมหาภูตะทั้งสี่ เมื่อใดทำกาละเมื่อนั้นดินย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งดิน น้ำย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งน้ำ ไฟย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งไฟ ลมย่อมเข้าไปสู่หมู่แห่งลม อินทรีย์ทั้งหลายย่อมหายไปในอากาศ บุรุษทั้งหลายมีเตียงวางศพเป็นที่ครบห้าจะพาเขาผู้ตายไปแล้ว ร่องรอยทั้งหลายปรากฏอยู่เพียงแค่ป่าช้า เป็นเพียงกระดูกทั้งหลาย มีสีเพียงดังสีแห่งนกพิราบ การบูชาเซ่นสรวงมีขี้เถ้าเป็นที่สุด สิ่งที่เรียกว่าทานนั้นเป็นบทบัญญัติของคนเขลา คำของพวกที่กล่าวว่าอะไรอะไรมีอยู่นั้นเป็นคำเปล่าเป็นคำเท็จ เป็นคำเพ้อเจ้อ ทั้งคนพาลและบัณฑิตครั้นกายแตกทำลายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไปมิได้มีอยู่ ภายหลังแต่การตายดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ในกาลใดแล ความสงสัยในฐานะทั้งหลาย6ประการเหล่านี้เป็นสิ่งที่อริยสาวกละขาดแล้ว ในกาลนั้นก็เป็นอันว่าความสงสัยแม้ในทุกข์ แม้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ แม้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ แม้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ก็เป็นสิ่งที่อริยสาวกนั้นละขาดแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกนี้เราเรียกว่าเป็นอริยสาวกผู้เป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าดังนี้แล